นี่ก็เป็นบริเวณที่ขายของที่ระลึก ขายของฝากแล้วก็ของกินต่างๆ ที่อยู่ภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ ก็มีของขายมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะขนมนะคะ น่าซื้อมากๆเลยนะคะ น่ากินมากเลย พี่อ้อก็ได้ไปเดินช็อปมาแล้วก็ได้มาเต็มรถเลยค่ะ <laughs> ชอบทุกอย่างซื้อเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลือกเดินซื้อได้ตามอัธยาศัยค่ะ ใครชอบอะไรก็ซื้อแบบนั้นนะคะ แต่บังเอิญว่าไปกัน3คนนะ ก็ชอบเหมือนๆกันนะคะ บางทีก็ซื้อมาคล้ายๆกันค่ะ เพราะว่าแยกกันเดินนะคะ แต่ที่น่ากินมากๆเลยนะ ก็จะเป็นโรตีสายไหมค่ะ ซึ่งอยุธยาก็เป็นถิ่นของโรตีสายไหมอยู่แล้วนะคะ มีร้านแบบมากมายเลยนะ จริงๆเนี่ยร้านที่เขาขายอยู่ตามในตัวเมืองนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ พี่อ้อว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 100 ร้านนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้อเจ้าไหนนะคะ บางทีเราขับรถผ่านเราก็อยากจะซื้อซะทุกเจ้าเลยนะ <laughs> เพราะว่าดูน่ากินมากๆเลยค่ะ